Request.
Celebrity Request นะคะก็จะเป็นช่วงที่คนดังจากหลากหลายวงการมาขอเพลง
ครับผม อืม
วันนี้เป็นคนดังจากวงการ
วงการอะไร
พระเครื่องดีกว่า
พระเครื่องเซเลบ
ยากไปเหรอ
ยากไปยากไป
งั้นเป็นวงการดนตรีนี่แหละ
เรียนดนตรี
ใช่
วงการเพลงใช่ไหมครับ
วงการเพลง คนนี้เนี่ยเป็น
เป็น
อ่ะก็พูดกันตรงนี้ก็เป็นสามีฉันเอง
ใครอะ
แกงส้ม
โอ้ยเขินเขินเขิน
มโนมาก
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะไปดูในแกงส้มขอเพลงอะไรนะคะ
Celebrity Request.
ครับสำหรับช่วง Celebrity Request วันนี้นะครับ แกงส้มนะครับ ขอเพลงกาลเวลาของพี่กันครับผม
อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป
เพราะว่าเพลงนี้นะครับเป็นหนึ่งเพลงที่เหมือน บอกเล่าความรู้สึกดีๆนะครับระหว่างเดอะสตาร์ศิลปินเดอะสตาร์นะครับกับแฟนๆที่อยู่ด้วยกันมาตอนนี้ก็คือ 10 ปีแล้ว และเพลงนี้เพลงที่พี่ชายของผมเนี่ยถ่ายทอดความรู้สึกดีๆให้กับแฟนคลับนะครับไปฟังกันรับรองว่าเพราะจับใจแน่นอน
Celebrity Request.
ลองได้กันหมดเลยนี่ตรงนี้นะคะ
กาลเวลา
ถูกต้องอ่ะ
กันนภัทร
ถูกต้องงั้นไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ
ครับ
การละโรคนะคะ
กาลเวลาครับผม
การละเวลา
การ
ไฟน้องจะได้ sound check ด้วย